สวัสดีครับ พบกับผม Jud-nak Gaming ครับ วันนี้ก็เมื่อเช้าตื่นมาก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ จนกระทั่งตื่นมาหยิบมือถือมาดูก็ต้องพบกับข่าวช็อกที่แบบเป็นเรื่องราวตั้งแต่สมัยตอนมัธยมเลยครับ ซึ่งก็คือการสูญเสียนักวาดมังงะที่ทำให้การ์ตูนญี่ปุ่นเป็นที่เฉิดฉายอยู่ทั่วโลก นั่นก็คือการสูญเสียของอาจารย์ Kentaro Miura หรือที่เราเรียกกันว่าอาจารย์ Miura ก็เป็นผู้เขียนมังงะแนวแอคชั่นสุด dark ซึ่งคือเรื่อง Berserk หรือที่ภาษาวัยรุ่นเราเรียกว่าดาบควายชายคลั่งนั่นเองครับ โดย Berserk เป็นมังงะที่เป็นเรื่องราวของกัชชายผู้ออกล่าเหล่าปีศาจและแก้แค้นเพื่อนที่หักหลังเขาและผู้หญิงที่กัชชอบอย่างสุดขั้วหัวใจครับ โดยเอกลักษณ์ของกัชในช่วงแรกครับจะเป็นชุดเกราะแบบกึ่งเกราะก็กึ่งหนังแบบอเนกประสงค์เครื่องมือพร้อมเลยที่มาพร้อมกับดาบใหญ่เท่าควายครับตามชื่อเรื่องครับดาบควายชายคลั่งที่แบบว่าฟาดอสูรตัวไหนครับใครเห็นก็ว่าตาย และยังมีแขนกลของกัชที่ใช้ในการจัดการปีศาจมามักต่อนัก โดยเฉพาะตอนเริ่มเรื่องที่กัชใช้จัดการกับอสูรที่พยายามลอบสังหารเขาในนั่นแหละครับขณะตอนที่กำลังซ้ำกัน ก็เป็นแนวผจญภัยสุด dark ครับ โดยที่ว่าการแต่งกายของกัชก็จะคล้ายๆกับ Demon Hunter หรือ Vampire Hunter ของมังงะจากตะวันตก แต่ก็เป็นไปในแบบสไตล์ที่อาจารย์ Miura คิดค้นขึ้นมาครับ เรียกว่าแบบคือเท่โคตรอะครับในยุคนั้น และในช่วงหลังๆของเนื้อเรื่องครับก็จะเป็นแบบชุดเกราะอสูรจากโลกมืด ซึ่งเป็นเกราะต้องสาปมีสีดำตั้งแต่หัวจดเท้ามาพร้อมกับความสามารถที่ให้พลังมหาศาลสุดอิมบากับกัชครับแต่ว่าต้องแลกมาด้วยกับพลังชีวิตของกัชคือเรียกได้ว่าแบบแม่งเท่โคตรเท่แบบฉีกกฎฮีโร่ในยุคนั้นเลยที่แบบฮีโร่ยุคนั้นก็จะมีแต่พวกนักรบแห่งแสงแสงสว่างความดีสว่างจ้า แต่ว่าถ้าเป็นกัชก็จะออกแนวแบบ dark มากไปเลย มังงะ Berserk สำหรับผมแล้วเป็นมังงะที่ให้แรงบันดาลใจในเรื่องของความเท่ความ cool ความโหด ในขณะเดียวกันก็เป็นในเรื่องของความดำและก็ความ dark ทั้งเนื้อเรื่องและก็สไตล์การแต่งตัวของกัชและก็ธีมของเนื้อเรื่องทำให้การแต่งกายของกัชครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงผู้เล่นเกม Final Fantasy 14 จำนวนมาก ที่เลือกที่จะเก็บเวลแล้วก็เล่นอาชีพ Dark Knight นักรบแห่งความมืด ที่ใช้ศาสตร์มืดในการปกป้องผู้บริสุทธิ์ที่มาพร้อมกับดาบใหญ่เท่าควาย และก็เสื้อเกราะที่มีรังสีออร่ามืดมนในสไตล์ของ anti-hero ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับกัชใน Berserk อย่างมากนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อผู้เล่นเกม Final Fantasy 14 ได้รับทราบถึงข่าวร้ายนี้จึงได้จัดกิจกรรมยืนไว้อาลัยแด่การจากไปของหนึ่งในนักวาดทรงคุณภาพท่านนี้โดยการยืนไว้อาลัยที่เมืองหลวงริมซ่าลูมินซ่า เพราะว่าในเกมนี้ครับด้วยความที่มันไม่ได้จำกัดว่าเราจะเล่นได้แค่อาชีพเดียว เราจะเล่นกี่อาชีพก็ได้ ผู้เล่นจึงได้เปลี่ยนเป็นอาชีพ Dark Knight พร้อมกับแต่งตัวโดยรักษาคอนเซปต์ของกัชใน Berserk พร้อมกับยืนไว้อาลัยและก็จุดกองไฟไว้ใต้ดาบตัวเองแทนสัญลักษณ์ของการยืนไว้อาลัยให้กับอาจารย์ Miura พร้อมกับพูดคุยแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับมังงะของ Berserk กันท่ามกลางเมืองริมซ่ากันอย่างสนุกสนานครับ จนแบบให้ความรู้สึกนึกถึงย้อนไปสมัยมัธยมที่เราต้องคอยยืมมังงะ Berserk จากร้านยืมหนังสือมาอ่านกับเพื่อน แล้วก็พออ่านเสร็จก็มีแบ่งปันกันอ่านตอนพักกลางวัน แล้วก็ชวนพูดคุยกันเป็นอีเวนท์ที่ ผู้เล่นในโซนนะครับล้วนสามัคคีกันจัดขึ้นมาโดยมิได้นัดหมาย ซึ่งอีเวนต์ไว้อาลัยนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นโดยที่มีผู้เล่นในทุกโซนครับล้วนสามัคคีกันจัดอีเวนต์นี้ขึ้นมาโดยมิได้นัดหมายกันแต่อย่างใดก็คือมารู้ตัวกันอีกทีครับก็คือเปิดทวิตเตอร์และ เป็นอีเวนต์การ ยืนไว้อาลัยแด่นักวาดผู้ที่มอบความทรงจำดีๆให้กับวันวัยเด็กในกับใครหลายคน ก็ที่น่าเสียดายมากๆคือผมก็ไม่รู้นะครับเราอาจจะไม่ได้อ่านผลงานของอาจารย์แกอีกต่อไปแล้ว แต่ก็หวังว่าลูกศิษย์ของอาจารย์แกจะมารับช่วงต่อมังงะในระดับตำนานนี้ต่อไปได้ ซึ่งผมก็คาดหวังไว้ให้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าผมได้ข่าวว่าอาจารย์ Miura ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วว่าแกได้วางแผนในตอนจบของ Berserk ไว้แล้ว ซึ่งในเกม Final Fantasy XIV นั้นผู้เล่นก็จะมีธรรมเนียมในการเคารพ และก็ไว้อาลัยแต่เหล่าศิลปิน นักวาด บุคคลทรงคุณภาพ หรือเพื่อนๆที่สูญเสียชีวิตไปแล้ว อย่างในกรณีของผู้เล่นที่เสียชีวิตเพราะโควิด -19 ซึ่งเป็นที่ผู้เล่นที่เป็นที่รักของเพื่อนๆในโซนยุโรป ก็เรียกได้ว่าแบบทุกคนต่างพากันเดินทางไปไว้อาลัยโดยเท้าเปล่าครับ ไม่ได้ใช้วาร์ปหรือสัตว์ขี่ใดๆ พร้อมกับแต่งกายชุดดำสุภาพเคารพกับงานศพ ประดุจดังงานศพจริงๆเลยก็ว่าได้ และคุณไมดี้ผู้เขียนบล็อกชื่อดังที่เขียนบล็อกจนกระทั่งเป็นที่โด่งดังและก็กลายเป็นซีรีส์และภาพยนตร์ Daddy of Light บิดาแห่งแสง ที่เขาได้จากไปด้วยโรคมะเร็ง ผู้เล่นก็ได้ต่างไปไว้อาลัยกันถึงบ้านของคุณไมดี้ในเกม แต่งกายชุดดำสุภาพและก็ไปยืนไว้อาลัยแด่การสูญเสียของหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่ทำให้เกม Final Fantasy XIV ออนไลน์ไปไกลในระดับโลกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับธรรมเนียมและมารยาทในการแสดงออกในการไว้อาลัยแด่เหล่าศิลปิน นักวาดและบุคคลสำคัญภายในเกม Final Fantasy XIV ซึ่งผู้เล่นก็ล้วนเคารพและก็ชื่นชอบในผลงานของอาจารย์ Miura เป็นอย่างมาก จนยากที่จะหายไปจากความทรงจำของใครหลายคน ใครที่มีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับธรรมเนียมในการแสดงออกแด่ผู้ที่เสียชีวิตภายในเกม ไม่ว่าจะเกมไหนๆก็สามารถแชร์ให้ผมอ่านได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับ และก็ถ้าหากว่าชอบในช่องของผม และอยากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผม ก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการคลิก Subscribe ไลค์และแชร์ผลงานของผมครับ Jud-nak Gaming วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ และก็ขอทิ้งท้ายด้วยการขอขอบคุณอาจารย์ Miura สำหรับผลงานดีๆ ที่ทำให้ชีวิตในตอนมัธยมของผมนั้นไม่น่าเบื่อ และก็มีอะไรคุยกับเพื่อนอยู่เรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณจากใจครับ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมช่องของผม Jud-nak Gaming ครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม เจอกันครับ